ลิเวอร์พูลอาจจะหวนคืนในการล่าตัวชูบิเมนดี้ในช่วงตลาดเดือนมกราคม แม้ผู้เชี่ยวชาญจะเตือนอย่าเสียเวลาเปล่าเลยในขณะนี้ เอาแล้วยังไงไม่สนสล็อตมั่นใจเทรนไม่เสียสมาธิกับลิเวอร์พูลหลังมีข่าวย้ายทีมในครั้งนี้ เอาแล้วงานนี้ซาร่ายิงบ่อยไหมเกร็ดก่อนเกมลิเวอร์พูลพบกับทางด้านของฝั่งเชลซีเชียเรอร์ชี้กลางหงแกร่งกว่าสิงห์ช่วยเก็บชัยเกมช่วงสัปดาห์นี้ได้อย่างแน่นอนนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาแล้วยังไงเมื่อลิเวอร์พูลยังคงที่จะมีงบประมาณเหลือเฟือนะฮะสำหรับในการเซ็นสัญญากับมาร์ตินชูบิเมนดี้กองกลางตัวรับทีมชาติสเปนของเรอัลโซซิดัดแต่ว่าแม้ว่าก่อนหน้านี้จะถูกปฏิเสธมาแล้วก็ตามทีช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เน่ สล็อตหมายมั่นปั้นมือที่จะคว้าตัวชูบิเมนดี้มาร่วมทัพเป็นรายแรกโดยมองว่าเขาคือจิ๊กซอว์ที่สำคัญนั้นที่จะมาเติมเต็มแดนกลางของทีมแม้ว่าหงแดงจะยอมทุ่มค่าสัญญามูลค่ากว่า หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทพร้อมกับยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยที่สูงกว่าเดิมถึง สาม เท่าแต่สุดท้ายเองชูบิเมนดี้ก็เลือกที่จะปักหลักค้าแข่งกับโซซิดัดในบ้านเกิดต่อไปแม้จะพลาดหวังในครึ่งแรกนะฮะครั้งแรกแล้วแต่เอียนดอยช์นักข่าวจากหน้าของพอดแคสต์บาตูเรสเชื่อได้เลยนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะรับไปเคาะประตูขอซื้อทางด้านของชูบิแมนดี้อีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยชี้ได้ว่าหงแดงลิเวอร์พูลเองนั้นยังคงมีงบประมาณเหลือเฟือพอนะฮะสำหรับการเสริมทัพและหากว่าชูบิแมนดี้เปลี่ยนใจลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมทันทีพวกเขาลิเวอร์พูลไม่ต้องการจะผู้เล่นจำนวนมากแต่ถ้ามีโอกาสเสริมทัพสักคนหรือว่าสองคนพวกเขาก็พร้อมจะทุ่มเงินในช่วงเดือนมกราคมถ้าชูบิเมนดี้ต้องการจะย้ายทีมผมคิดว่าลิเวอร์พูลเองนั้นจะพยายามเซ็นสัญญากับเขาเราเองก็รู้ดีนะว่าพวกเขามีเงินสำหรับเดี๋ยวนี้ค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ถ้าเขาสนใจลิเวอร์พูลจริงก็พร้อมจะคว้าตัวเขาอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามมีเสียงเตือนจากผู้เชี่ยวชาญบอกว่าลิเวอร์พูลเองนั้นไม่ควรจะเสียเวลาไปกับการไล่ล่าชูบิเมนดี้อีกครั้งสตีฟเดย์นักข่าวตลาดซื้อขายนักเตะมองว่าชูบิเมนดี้เองนั้นไม่มีความสนใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของทีมใหญ่อย่างทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าอาร์เซนอลโดยเปรียบเทียบเขากับทางด้านของแมชเรอร์เทอร์ซีเออร์อดีตกองกลางของเซาท์แฮมป์ตันที่มีความสุขกับการค้าแข่งกับทีมระดับกลางแม้จะมีข้อเสนอมากมายจากทีมยักษ์ใหญ่ในครั้งนี้ก็ตามทีจากคนที่ผมได้คุยด้วยเขาชูบิเมนดี้คนนั้นเป็นคนที่แปลกนะเขาเป็นคนที่ไม่สนใจที่จะเล่นกับทางทีมอย่างลิเวอร์พูลแมนยูและก็อาร์เซนอลเขามีความสุขที่จะเล่นในที่ที่เขาอยู่จบอันดับที่สี่ ห้า หรือว่าหก เขาเนี่ยรักที่ที่เขาอาศัยอยู่นั่นคือตัวเขาแมชเรอร์ทีซีเออร์แห่งบราซิก้าได้กล่าวนะฮะนอกจากนี้ฟอร์มมันยอดเยี่ยมของไบรอันคาราเฟชเวิร์กกองกลางคนใหม่อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเปลี่ยนแผนการเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยอาจที่จะเปลี่ยนเป้าหมายนะฮะไปที่เคลวินควินเทนส์ทิมเบอร์กองกลางดาวรุ่งของเฟเยนูร์ดที่มีราคาที่ถูกกว่าและอาจจะได้หลากหลายตำแหน่งในครั้งนี้ส่วนด้านชูบิเมนดี้ก็ได้ออกปฏิเสธข่าวลือเรื่องการย้ายทีมโดยยืนยันแล้วว่าเขามีความสุขดีกับการค้าแข้งที่โซเซดัดและก็ไม่ได้เสียใจกับการตัดสินใจปฏิเสธลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยปรัชญาของผมก็คือการทำในสิ่งที่ผมรู้สึกในทุกช่วงเวลาจนถึงตอนนี้มีสิ่งต่างๆมากมายเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับผมแล้วชูบิเมนดี้คนนี้ก็ได้กล่าวผมตัดสินใจจากภายในผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าดีสุดแล้วที่ควรจะทำผมเห็นศักยภาพในทีมทีมนี้และการที่ผมตื่นเต้นและก็ที่จะมีฤดูกาลที่ดีนอกจากข่าวของชูบิเมนดี้แล้วยังมีข่าวอื่นๆเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอีกดังต่อไปนี้ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของเฟรอิกบาเด้กองหลังเซบียาเพื่อจะเป็นตัวแทนของเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์ในระยะยาวลิเวอร์พูลเตรียมจะยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับทางด้านของโรดริโกดาวเตะของเรอัลมาดริดเพื่อแทนที่โมซาลาห์ที่อาจจะย้ายไปจากทางทีมหลังจบฤดูกาลนี้ก็เป็นได้ ลิเวอร์พูลนั้นให้ความสนใจในตัวของนิโคโรบาเรล่าเพลย์เมเกอร์อินเตอร์มิลานแต่ว่าต้องแย่งชิงกับทีมยักษ์ใหญ่จากสเปนและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังจับตาสถานการณ์ของเจมี่ ชไบโนคิเซนดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้ อะไรยังไงงานนี้ทางด้านของอาร์เน่ สล็อตผู้จัดทีมผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเชื่อมั่นได้เลยนะว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะไม่เสียสมาธิกับทีมหลังที่มีข่าวในการย้ายทีมโดยอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมป้ายแดงของลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปัจจุบันยืนกรานแล้วว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กองหลังคนตัวเก่งของทีมนั้นจะไม่เสียสมาธิไปกับข่าวลือเชื่อมโยงในการย้ายไปที่เรอัลมาดริดยอดทีมจากลาลิกาสเปนอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามในเวลานี้อนาคตของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังไม่แน่นอนโดยสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้โดยมีการเชื่อกันได้เลยนะว่าทัพราชชุดขาวมองเขาเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆในการดึงมาร่วมทัพเพราะเวลานี้พวกเขาอยากจะได้กองหลังคนใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดานี่การาบาคาวต้องปิดเทอมซีซั่นนี้ด้วยอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามนอกจากอเล็กแม็กอาอเล็กซานเดอร์อาร์โนและก็เฟอร์จิฟานไดและก็ Mohamed Salah ก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันอย่างไรก็ตามสล็อตยืนยันแล้วทั้งสามจะไม่เสียสมาธิกับข่าวลือในการย้ายทีมในครั้งนี้แต่อย่างใดจากการที่ทัพหงแดงกำลังเสียหนักเสียนักเตะตัวหลักถึงสามรายที่ยังคงไม่ได้ต่อสัญญาในเวลานี้ทำให้ทางด้านของสล็อตกล่าวเลยนะว่าผมเนี่ยคิดว่าคุณประเมินผู้เล่นของเรานั้นต่ำไปผู้เล่นเหล่านั้นคุ้นเคยกับการตกเป็นข่าวกับสโมสรชั้นนำทุกวันไม่ว่าพวกเขาจะมีสัญญาในครั้งนี้หรือไม่ก็ตามที ถ้าคุณคิดว่าพวกเขาถูกรบกวนจากความสนใจแบบนี้ ผมคิดว่าคุณก็ไม่ยุติธรรมกับความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของพวกเขา และสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคย นี่คือส่วนหนึ่งในงานของเรา ผมอยู่ที่เฟอาเฟเยนูร์ดเมื่อปีที่แล้ว และพวกเขาก็เชื่อมโยงผมกับหลายสโมสร ก่อนหน้านี้และก่อนหน้านั้นอีกคือส่วนหนึ่งของวงการฟุตบอลในครั้งนี้ คุณแค่โฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องทำ บางทีคุณอายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปี นั่นอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณ แต่ทางด้านของเทรนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก เฟอร์จิล ฟานไดค์ และก็โมก็คว้าแชมป์ได้เหมือนกัน ผมก็ไม่ได้คิดนะว่านั่นจะเป็นปัญหาสำหรับพวกเขาในการโชว์ฟอร์ม นั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นในตอนนี้นั่นเองนะ หนึ่งในคู่ใหญ่ของเกมประจำช่วงสัปดาห์นี้นะฮะคงจะหนีไม่พ้นเกมที่แอนฟิลด์เมื่อลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีในโปรแกรมที่ แปด ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นอกจากจะเป็นทีมใหญ่และก็ต่างก็มีนักเตะระดับชั้นยอดอยู่ในทีมเหล่านั้น ปัจจุบันหงแดงและก็สิงห์บลูเองต่างก็มีฟอร์มที่น่ากลัวพอๆกันในครั้งนี้ด้วย ซึ่งเราจะมาพูดถึงเกร็ดเพื่อจะเป็นการเรียกน้ำย่อยของเกมเกมนี้กันสักหน่อย เริ่มไปที่ผลงานในการเจอกันในครั้งนี้โดยการเจอกันในเกมระดับพรีเมียร์ลีก หก นัดหลังสุดของคู่นี้ นั้นมีถึง ห้า เกมด้วยกันที่จบลงด้วยผลเสมอ โดยครั้งเดียวที่ไม่เป็นนั่นก็คือการเผชิญหน้ากันหนล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะไป สี่ต่อหนึ่ง เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เคยพ่ายเชลซีในลีก สาม นัดติดต่อกันในช่วงระหว่างปี สองพันสิบสี่ อ่า สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ แล้วนั้น ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็กำลังข่มเชลซีหนักมาก เพราะพวกเขาแพ้อีกฝ่ายเพียงแค่ สอง เกมจากทั้งหมด สิบเก้า นัดหลังสุดที่เจอกันในลีก โดยแบ่งเป็นการชนะ เจ็ด เกมกับอีก สิบ หน ยิ่งไปกว่านั้น เชลซีก็ไม่ชนะลิเวอร์พูลจากการเจอกันในทุกรายการมากถึง เก้า นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว โดยแบ่งเป็นการเสมอ เจ็ด หนกับแพ้ไป สอง นัด ซึ่งในจำนวน เจ็ด เกมที่ว่านั้นก็จะมี สอง นัดที่เป็นการเสมอ นัดชิงชนะเลิศของรายการฟุตบอลถ้วย ก่อนที่เชลซีจะไปแพ้ในช่วงโดนจุดโทษอยู่ดี ขณะที่ เก้า นัดก่อนหน้านี้เชลซีจะไปเยือนแอนฟิลด์ในเกมลีกนั้น พวกเขาก็ชนะได้เพียงแค่หนเดียวเท่านั้น นั่นคือการชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยที่เหลือแบ่งเป็นการเสมอ ห้า เกมกับแพ้ไปอีก สาม นัด โอกาสเหนียวจนเป็นประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลในครั้งนี้ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงกลับหลังจากที่ลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ด นัดก็คือการมีเกมรับที่ยอดเยี่ยม เพราะพวกเขาเสียประตูในลีกไปเพียงแค่ สอง ลูก จะทำให้เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกในช่วง เจ็ด นัดแรกเลยทีเดียวจำนวนนั้นทีมของอาร์เน่ สล็อตเก็บคลีนชีทได้ ห้า เกมด้วยกัน และหากว่าวันอาทิตย์นี้พวกเขาเองนั้นไม่โดนเจาะตาข่ายอีกครั้ง มันก็จะทำให้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลที่พวกเขานะฮะเก็บคลีนชีทได้มากถึง หก นัดจากทั้งหมด แปด เกมแรกในลีก โดยเชลซีก็ลุ้นทาบทามสถิตินอกบ้าน โดยหลังเข้ามาคุมเชลซีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เอนโช มาเรสกากุนซือของพวกเขาเองนั้น ก็เก็บชัยชนะในเกมเยือนไปช่วง สาม นัดแรกได้ทั้งหมด และหากว่าทีมของเขาคว้า สาม แต้มจากแอนฟิลด์ได้อีก มาเรสกาก็จะกลายเป็นกุนซือคนที่ ห้า ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ชนะเกมนอกบ้านในลีกช่วง สี่ นัดแรกได้ทั้งหมด โดย สี่ คนก่อนหน้านี้ทำได้แบบนั้นก็คือ บ๊อบบี้ กรูช จอห์น เครเกอร์ รุย เฟลิเป้ สโคราลี และก็อาร์เน่ สล็อตในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ